สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหน้ากากหวานอุปกรณ์ 3 ดาวกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ 3 ดาวของหน้ากากหวานจะมีสิทธิ์ตี 3 ครั้ง ตลอด turn มีสิทธิ์ตี 3 ถึง 4 ครั้งนะครับ เชโดโคตรสวยเลย